มาถึงช่วง Gen C Reporter วันนี้นะคะ คุณชัยวัฒน์ ธรรมไชย นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ พาไปติดตามการเรียนการสอนของทางครูฝึกสอนที่โรงเรียนสาอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะ ที่ต้องมีการปรับตัวและก็ปรับรูปแบบการสอนให้สอดคล้องกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ค่ะ
สอง
เอาตัว G เหรอตัว
สามสี่ห้ายืนยันคำตอบครับ
G ก็ได้ ตัว G เหรอตัว G ก็ได้มั้ยเอา
ตัวดีไหม
หมดเวลาแล้วครับ
อยากได้ตัวดี
หมดเวลาแล้ว
เอาตัวดีเอาตัวดี
นี่คือบรรยากาศในชั้นเรียนออนไลน์ของนักเรียนโรงเรียนสาจังหวัดน่าน ในช่วงที่โรงเรียนต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสอนรูปแบบใหม่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนเองและครูผู้สอนครับ สถานการณ์ตอนนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็แพร่กระจายไปเกือบทุกที่นะครับ ในส่วนนี้ก็ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งสถานศึกษาในจังหวัดน่านส่วนใหญ่ก็มีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนเป็นออนไลน์นะครับ ในโรงเรียนสาวก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันครับ มีการ เรียนการสอนเป็น on demand หรือ on hand ที่บ้านนะครับ ส่วนการเรียนการสอนของผมนะครับ ก็มีการเรียนการสอนผ่าน Google Meet หรือว่ากลุ่ม ไลน์ บ้างนะครับ แต่ก็พบปัญหาการเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะครับ นักเรียนบางคนก็ไม่มีความพร้อมในเรื่องของเทคโนโลยี ความเสถียรภาพอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ทำให้นักเรียนบางคนไม่สามารถเข้าห้องเรียนได้ หรือทำกิจกรรมได้นะครับ ในส่วนนี้ผมก็มองว่าจะให้นักเรียนมาทำการเรียนการสอนย้อนหลัง หรือทำกิจกรรมทีหลังนะครับ ก็จะติดตามในการดูแลนักเรียนในส่วนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งการเรียนการสอนของผมก็พยายามปรับเปลี่ยนให้เข้ากับบริบทและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าจะมีการเรียนการสอนอย่างไร ตอนนี้ทางโรงเรียนก็ปรับมาเป็น onsite และ on hand โดยแบ่งนักเรียนเป็นสองกลุ่มครับ โดยแบ่งจากเลขที่ของนักเรียนเลขคู่และคี่สลับกันเข้ามาเรียนในโรงเรียน เพื่อลดความแออัดภายในห้องเรียน อีกทั้งยังช่วยให้นักเรียนบางส่วนที่ยังมีปัญหาในการเรียนออนไลน์ เข้ามาแลกเปลี่ยนหรือเรียนย้อนหลังได้ที่โรงเรียนครับ
การเรียนการสอนในโรงเรียนตอนนี้สลับกลุ่มกันมาเรียนค่ะ คุณครูสามารถสอนนักเรียนได้ทั่วถึง เพราะว่าจำนวนนักเรียนที่มาเรียนในโรงเรียนมีจำนวนน้อยค่ะ เพื่อนทางบ้านบางคนก็สามารถเข้าเรียนเหมือนคนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนได้ แต่บางคนก็ไม่สามารถเรียนเรียนเหมือนเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนได้ค่ะ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรและเทคโนโลยีไม่เพียงพอค่ะ
ทั้งเด็กนักเรียนคุณครูไปจนถึงผู้ปกครองก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป อาจจะเหนื่อยกันหน่อยแต่ก็เพื่อให้นักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ Gen C Reporter ชัยวัฒน์ ธรรมไชยรายงาน
ปิดปิดโรงเรียนแล้วก็ฆ่าเชื้อค่ะ
อ่าคนอื่นครับตอบ ครับคนในทีมครับ